ต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อบ่วงรอบชิงชนะเลิศ ประเภทขอเสียบก่อนนะครับของทีมศิษย์วราภรณ์หรือว่าศิษย์วรามุตชุดนี้ ประเภทกอไก่เป็นผู้เล่นหมายเลขสี่เสียบนะครับนักกีฬาทีมชาติจับตาดูให้ดีนะผู้ชมชุดนี้ และนำผู้เล่นหมายเลขหนึ่งคุณยุทธนาเกิดโพชา หมายเลขสองคุณคงเดชดีตามบางหมายเลขสามคุณวัฒนาสุขเกษม หมายเลขสี่จากสิบเอ็ดนพดล คงแถวทอง หมายเลขหกสิบเอกรัตพงษ์แสงสวัสดิ์หมายเลขเจ็ดคุณธวัฒน์แสงสวัสดิ์อ่ะวอร์ม สามนาทีนะเปียกวันนี้อากาศดีเหมือนเดิมนะเหมือนเมื่อคืนนี้นะเปียกตกรอบหมดเลี่ยมเลย แม่โชคดีนะเปียกเตะเมื่อคืนก็ตกรอบเตะก่อนก็ตกรอบเมื่อคืนนี้ลมแรงผู้ชม
วันนี้ วันนี้ วันนี้ไม่มีลมเลย
โอ้โหแพร่กระจายขยายไปยันวัดสารแดงเลยนะเมื่อคืนตกไหมไม่รอดผมก็บอกแล้วไงเมื่อคืนนี้โอ้โหน่าเสียดายแทนนักกีฬาที่แข่งขันเมื่อคืนนะคิดว่าเอาคืนสุดท้ายแล้วเห็นแต้มนะเปียกเห็นตัวผลสุดท้ายสวยยิบหายเลยเมื่อคืนนี้ ก็กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับวันนี้น้ำอร่อยจากร้านตรงไหนนะ
ร้าน
กาแฟสดอ่าด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ร้านไอศครีม
ร้านรถสีขาวอ่ะ
วันนี้นะครับอ่านี่นะครับไม่มีน้ำตาลไม่หวานเพื่อสุขภาพเชิญนะครับขยับไปนิดหนึ่งก็จะเป็นร้านกุ้งเผาน้ำจิ้มรสเด็ดสุดยอดจริงพี่นี่พูดจากใจเลยนะเด้งดึงเลยผู้ชมกุ้งของพี่
สด
เฉียบผมบอกเลยสดจริงๆอ่าแล้วก็ขยับมาทางนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟฝามือเถิดไปก็เป็นร้านมะขามเทศของคุณแม่ครับตอนนี้ก็
ข้าวหลามข้าวหลามอ่ะ
รอผู้ชมมาซื้อมาหาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้าน
ข้าวหลามด้วยค่ะ
อ่ากับขอบคุณข้าวหลามนะครับด้านในนู้นแล้วก็ร้าน ไข่ลาวาโอ้โหผู้ชมวันนี้ก็จะมีร้านมาข้างหน้าอีกร้านหนึ่งโอ้โหเยอะผู้ชมวันนี้นะเอาสตุ้งสตังที่เราหากันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยมาซื้อความสุขกันกันคืนนี้ปิดทองอย่างแรกที่เหลือก็มาชมตะกร้อมาทานข้าวด้านหลังถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของพี่น้องชาวสามพรานนะครับใกล้เคียงแล้วก็ต่างจังหวัด
ไม่มีลมเลยค่ะวันนี้วันนี้ไม่มีลมเลย
ที่เดินทางเข้ามาวัดบางช้างเหนือเป็นวัดที่ร่มรื่นผู้ชมโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมผู้ชมที่ดีต้อนรับนะครับโดยคณะกรรมการทุกๆท่าน
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของท่าน กำนันสาโรจน์กุลคองมอบหมายให้กับท่านประธานวิสูตรแล้วก็
ใครที่เข้ามารับชมแล้วถ้ายังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์
ท่านอดีตสบตณรงค์กุลคองนะครับ
กดติดตามไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้เพจบัวส่งบ้านลาดด้วยนะคะ
รับ หน้าที่ การแข่งขันหรือว่าประสานงานนะครับ งานวันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ดี
วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศประเภทเสียบกอนะคะ
คืนนี้คืนวันที่สี่ของงาน
ชุดนี้ประเภทกอที่เสียบได้แก่พี่อ๊อนะคะ
กราบขอบพระคุณอีกหนึ่งท่านนะครับฟาร์ม
นพดลคงแถวทองนะคะจาก
พอเพียงผู้ชม
สโมสรกองทัพบกค่ะ
อ่า นกปลอดหัวจุกอยู่กลางซอย
นักกีฬาทีมชาตินะคะ
อุ้มดาวผู้ชมใกล้ๆเดี๋ยวได้ดูได้ชมกันเข้าแถวเลยเข้าที่เลยนะครับยังไงก็เตรียมตัวสำหรับผู้ชมอย่าได้ชมกันประมาณสัก เกือบเกือบสองรอบเดี๋ยวรอคนใส่ป้ายแป๊บหนึ่งถ้าพี่อ้วนพร้อมก็บอกนะพี่อ้วนนะตอนนี้ก็ได้เวลาละ สี่คณะตอนนี้คณะแรกศิษย์วราภรณ์ให้เกียรติเปิดสนามชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าประเภทขอเสียบกอตั้งแต่ต้นปีใหม่มา
สอบถามนิดหนึ่งนะคะภาพเสียงคมชัดดีไหมคะ
งานมหาธีรราชเจ้าลำลึกที่นครปฐมนะครับที่องค์พระแล้วก็มาวัด วังน้ำขาวไปวัดดงเกต
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
แล้วก็ไปวัดละในอีกวัดหนึ่งสี่วัดไม่แพ้เลยผู้ชมผมบอกเลยนะชุดนี้แชมป์สี่แมตช์ติดวันนี้ละเจอของจริงเนี่ยเปียกผมบอกให้อ่า วันนี้เราบอกเลยนะ ไม่มีเก่งเล็กครับเก่งใหญ่เลยผู้ชมปะทะกันคนนวุฒิก็มาแบบสุดยอดใครพลาดถึงชีวิตผมบอกไว้เลยนะเปียกผมบอกเลยนะวันนี้นะไม่แตะพันแปดบวยอ่านี่ผมรับประกันแต่วันนี้มันมีไฟด้วยเป็นท่าที่ค่อนข้างจะมาฆ่านะเปียกโดยเฉพาะ
สวัสดีคุณสวัสดีคุณบดินทร์นะคะคุณอนันต์นะคะ
เอาละ วันนี้วันนี้ ได้เสียทุกคณะผมบอกได้เลย
คุณ พี่ขาวนะคะคุณธนากรลิศปานชัยนะคะ
อ่า วันนี้มากันครบ
คุณมานะ
จะแชมป์ก็คงจะยากนะอ้อนะเพราะวันนี้พ่อมาด้วย
คุณชัชวานรัตนสิทธิ์นะคะจิรวัฒน์คุณเบิร์ตนะคะ
อ่า สี่งานนี่พ่อไม่เคยมาเลยไว้จุ๊บจิ๊บ
สวัสดีค่ะพี่แว่น
วันนี้ละ
พี่นิรุตนะคะคุณวิจิตรสวัสดีทุกท่านเลยค่ะคุณรัชนีนะคะ
จะต้องใครก็ใครนี่แหละ เอาละ คนตะกอบอดเข้าที่คนชักบ่วงด้านหลังมีอะไรเกิดขึ้นเปล่าไม่มีนะ
สวัสดีทุกท่านเลย
เอาละเตรียมตัวได้เลยครับ
ภาพเสียงคมชัดดีไหมคะ
คณะสองมาเรียบร้อยแล้วพี่โก้วัดอินทารามนะครับอยู่บางยี่เรือวันนี้แถวๆนั้นสองคณะ
สวัสดีนะคะ วันนี้เป็น ชิงชนะเลิศเลยนะคะวัน
หนึ่ง
ประเภทเสียบกอชิงชนะเลิศเลยไม่มีเตะเข้ารอบนะคะ
สองสามสี่ประเภทขอเสียบกอกับสวัสดีแฟนๆที่ชมไลฟ์สดนะครับผ่านเพจโฆษกบ้านลาดโกศลราชนาวี
สวัสดีคุณสมภพนะคะ คุณมนทนสวัสดีค่ะคุณธินกรสวัสดีนะคะ
ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ผู้ชมอ่าเข้ากันมาเยอะๆ
ชัดเจนเสียงดังฟังชัด
คนเข้าออกดูก็ประมาณหมื่นกว่าคนผู้ชมเดี๋ยวจบจากตะก้อก็ไปดูข่าว
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีคุณจรูนมลิพรนะคะ
พรหนองพับกันต่อ ไม่รู้ว่าตัดสินไปถึงไหนแล้ว
เราสิทธิ์วราพรสู้ๆ
อ่า อ่ะพร้อมนะนะเปียกจับลูก
เนี่ยค่ะวันนี้สิทธิ์วราพรเปิดเลยให้เลยนะคะพอดีเขาแลกกันนิดนึง
วันนี้อยู่กับเรายังเลิกครับท่านประธานพิสูจน์อ่ามาดูประชมกัน อัดฉีดก็จะมีเรื่อยๆแต่ถ้าท่านสนใจหรือว่าอยากจะให้ตัวไหนก็บอกได้เลยท่านประธาน
ป้าย scoreboard ใส่คะแนนจะอยู่ทางด้านมุมของจอนะคะ
พร้อม ตบมือสักครั้งครับเริ่มทำการแข่งขันกดเวลาท่าละสามครั้งครับมาท่าเดียวผู้ชม เอาละจับตาดูหมายเลขสี่กับหมายเลขหกผู้ชมนี่ถือว่าสุดยอดของสโมสรกองทัพบกติด หนึ่งในสิบของประเทศไทยสี่ต่อหกนี่ผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับเอาละสิบคะแนนครับผู้เล่นหมายเลขหกเตะก่อนมีโอกาสนะเปียก
น้องช่องน้องช่องยัง
หนีไปก่อนทำไปก่อน
น้องช่องยังไม่หาย
ไอ้ช่องยังไม่หายนะสิบคะแนนครับหมายเลขหกเต็ม
เต็ม
เปลี่ยนท่า
น้องช่องยังไม่หายค่ะ
หนึ่งท่าผ่าน สามสิบแต้มโอ้น่าดูผู้ชมวันนี้ เอาไว้เต็มที่นะจะเปียกนะสามหลังบวงเลยวันนี้ไหลสิบห้าคะแนนเป็นนิมิตหมายอันดีวันนี้
สิงห์บุรีเตะ
เอาเราว่า
สารแดงก่อนจะตามไป
เปียกเหมือนรู้ว่าพยากรณ์อากาศเตะก่อนได้เปรียบลมไม่มีเลยวันนี้
โอเคค่ะ แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับ
ไหลสิบห้าโอ้โห
ชลบุรีด้วยนะคะ
ไอ้เบอร์หกเตะสี่ทีก็เป็นสี่ลูกผู้ชม
วันนี้เอาใจช่วยนครปฐมเอฟซีนครปฐมยูไนเต็ดด้วยนะคะ
เอาละตั้ง ไหล โอ้สิบ ห้าคะแนนหมายเลขหกเอาไว้โอ๊ตมาดีไว้โอ๊ตไว้ วันนี้เราวักขยับ
สวัสดีครับยอ
ไหล ดีโอ้จังหวะดีผู้ชม
สวัสดีคุณสุธีนะคะคุณสุวินัยเสือศรีนวล
เอาละช้าไว้เยี่ยม ข้ามกลับมา ดูหกคนนี้นะเปียกค่อนข้างจะนิ่มกว่าเพื่อนนะบอกไว้ก่อนดูเนื้อดูเนื้อสิบห้าเอาละตั้งนักกีฬาทีมชาติหมายเลขสี่ผู้ชม
ไหลเต็ม
โอ้โหนี่ยุคทั้งชินลงทั้งคิงคัพหลายล้านนะผู้ชมหมายเลขสี่วันนี้มากับแม่ใจไอ้หวานใจนะผู้ชมวันนี้แม่บ้านมาด้วยแม่บ้านไม่สนใจผัวเตะเมียแดกอย่างเดียวข้ามครับมาเอาละไฟห่วงยี่ห้าข้างห่วงมือโอ้งนิ่มนวลผู้ชมสิบห้าผู้เล่นหมายเลขสี่เริ่มจะโชว์ผลงานของตัวเองออกมาแล้วผู้ชมหมายเลขสี่นักกีฬาทีมชาติโอ้โหดูครับ ไอ้นะออกนะ สองนาทีร้อยสามสิบโอ้โหเป็นตัวเลขที่แม่เฉียบผู้ชม เอาดัดตั้ง ไฟบวงยี่สิบห้า เอาไว้เพชรโอ้ยข้ามกลับไป วันนี้เราว่านะเปียกโอ้โหใครดีใครอยู่ผู้ชมเอาละดักมา ศีรษะอีกสิบข้ามกลับไป ไอ้สี่พี่น้องพอได้ไอ้สองพี่น้องนี่กูไม่น่ารอดอ่า
สวัสดีค่ะพี่หนู
ดูกันเอาดูกันเอา เข้าที่เลยนะผู้ชมเก้าอี้ว่างดูฟรีชมฟรี วันที่ยี่สิบนะครับวันมะรืนนี้วันนี้วันที่สิบแปดพรุ่งนี้ชิงประเภทเบอร์ใหม่วันที่สิบเก้าก็รู้แล้วว่าใครเข้ารอบกันมั่ง ยี่สิบก็สี่คณะ จะมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านจิรวัฒน์สะสมทรัพย์พร้อมครอบครัวแล้วก็คุณวิลาสินีสะสมทรัพย์ พร้อมด้วยท่านสสสุภโชคศรีสุขจร แล้วก็ท่านสจธนกิจทวีปจินตนอมนะครับจะมามอบโชคให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวงานแล้วก็ชมตะกร้อกัน อ่าอย่าลืมนะ มาเที่ยวมาดูมาชมกันวันที่ยี่สิบวันมะรืนนี้เราจะได้รางวัลกลับบ้านกันสิบห้าคะแนนครับหมายเลขสองได้แต้ม
สวัสดีค่ะคุณโสพลนะคะพี่แดงดอนตูมนะคะ
ให้สมาธินิดหนึ่ง อ่าสำหรับชุดนี้
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีแฟนๆที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์สดนะครับอ่าอาจจะเพิ่งเสร็จภารกิจอาบน้ำอาบท่า
สวัสดีนะคะคุณหนุ่มแอลกอฮอล์นะคะ
ให้ลูกหลานยิงเข้าทีวีดูกันสบายๆสี่คณะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
อยู่กันเราครับวันนี้การแข่งขันตะกร้อบ่วงเทศกาลงานปีวัดบางช้างเหนือ
วันนี้เป็นกอเสียบค่ะไม่ไม่ใช่กอล้วนนะคะวันนี้เป็นประเภทกอเสียบนะคะ
เอาละตั้ง ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ อ่าขยับขยับเอามาไว้นี่เอามาไว้นี่อ่า แต่มาไว้นี่แต่ เอาละดูกันต่อผู้ชมร้อยหกสิบห้า ครึ่งเวลาต้องแปดร้อยนะไม่งั้นก็ต้องเก้าอ่า ดูกันเอาดูกันเอา มีโอกาสผู้ชม ดักหน้าเท้าไว้วันพรุ่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผู้หญิงเข้ารอบมาชิงชนะเลิศด้วยวันพรุ่งนี้คณะสุดท้าย ท้ายสุดผู้ชมเอาละข้ามกลับมายังไงนะเปียกไม่เหมือนคุยไว้เลยนะเปียกเออเบอร์เจ็ดโอ้โหวันนี้มันไหลทีมหรือยังไง
สวัส สวัสดีค่ะพี่สุวัสดิ์ก่อสร้างสวัสดีค่ะ
เออ ไหลกลับไปสิบห้าโอ้โหข้ามกลับไปไอ้ที่ผ่านมาไม่ใช่หมูแล้วนะเปียกเพียงแค่มันเตะกันไม่เข้าแค่นั้นเองอ่า วันนี้ละทีของเราละครับตั้งแต้มไปก่อน
สวัสดีค่ะคุณชนเจริญจากปลวกแดงนะคะสวัสดีค่ะ
ร้อยเก้าสิบห้า ไหลกลับไปสิบห้าเสียงดังฟังชัดนะครับทางบ้านภาพคมไหมยังไงบอกนะครับอ่าเห็นแต้มไหมทางนู้นร้อยเก้าห้า
เห็นเห็น
อ่าเข้าด้านในเลยครับสำหรับผู้ชมที่อยากจะทานข้าววันนี้ก็ด้านหลังนะครับ
เห็นสกอร์ให้คะแนนกันไหมคะจะอยู่ทางมุมจอนะคะ
กราบขอบพระคุณแม่ครัวโอ้โหผู้ชมเออวันนี้
ดูคะแนนได้เลยนะคะได้ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ไฟบวง ดูกันนะร้อยเก้าสิบห้า
วันนี้น็อกเลยนะคะ
ห้านาทีผ่าน
ชิงเลยนะคะ
ร้อยเก้าห้าโอ้พอได้เว้ย
เสียบกอนะคะใครจะได้แชมป์นะ
สิบห้าคะแนนหมายเลขสามเพชรมีไฟนะเพชรนะรัวไปก่อนน้องรักรัวไปก่อน อ่าไฟบวงยี่สิบห้าหมายเลขสามพูดปั๊บเข้าปุ๊บเลยผู้ชมมา
สวัสดีนะคะคุณชัยสุดซอย
ตอนนี้เวทีกลางยังไม่ทำการแสดงก็ชมตะกร้อกันไปก่อนทางทางผู้ชมสิบคะแนนครับหมายเลขสอง ตอนนี้เพิ่งเริ่มผู้ชมก็กำลังจับทิศจับทางเริ่มไล่
สวัสดีนะคะคุณไพบูลย์
ท่าง่ายๆไปหาท่ายากเดี๋ยวได้ดูผู้ชมสามสี่ลูกร้อยสิบคะแนนครับหมายเลขสองได้แต้มลูกนั่นเท้าออฟโดยไว้ออฟลายสิบห้าโอ้โหวันนี้ผมก็จะแชมป์อีกแหละจะแชมป์อีกแหละ
เห็นชัดแจ๋วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เออขยับขยื่นไหลโอ้ยอะไรก็ดีไหลเต็มเอาไว้เปียกบอยวันนี้ลูกทีมมาดีเหลือเกิน
เห็นคะแนนมันได้สนุกไปด้วยนะคะได้ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
เอานะเพชรนะสองแปดห้าจุดนี้ละวันนี้แมตช์ที่ห้า เอาละไว้ช้าๆนี่จะเป็นวันลุมพินีวันศุกร์นะนะเปียกนะชนะแมตช์นี้เบอร์เบอร์ได้เซ็นสู่วันใหญ่เลยล่ะเออบอกไว้ก่อนนะวันนี้ล่ะดูกันนะผู้ชมไฟบวกมือ ไปกับไปหนึ่งไม่รีบไม่ร้อนกับใครผู้ชมหมายเลขหกดูครับฝาปักเข้าไปยี่สิบห้า
สวัสดีครับ
ง่าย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 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไฟวับมือเต็มครั้งสุดท้าย
ครั้งที่สอง
เอาละวะ จะอย่างที่เราคุยกันหรือเปล่าท่านประธานพิสูจน์พันแปดพันแปดอ้าวขยับไฟเปล่าสิบห้าคะแนนคนเดียวต้องมีถึงหกร้อยอ่ะผู้ชมหมายเลขสี่หมายเลขหกต้องเตะประมาณพันสองสองคนนะที่เหลือรับผิดชอบหลายสิบห้าคะแนนได้แต้มเต็มครั้งสุดท้าย
ไหลเต็ม
เจ็ดนาทีผ่านสามเจ็ดห้ายังยังยังเต็มยัง
ไหลเต็มปะ เต็ม อีกใบ
อ่าอีกใบหนึ่งทานโทษ เอาละช้าไว้ช้าไว้ อาจารย์อย่าเล่นนู่นเล่นนี่สลับกันสิอาจารย์อย่าทำอย่างนั้นเรามันระดับประเทศแล้ว
เมื่อกี้ลูกอะไรวะเมื่อกี้ลูกอะไรวะ
อ่าไปสิบเอาไว้เพชรไว้ลุย เอาละช้าไว้ชั่วโมงนี้อาจารย์ก็ไม่ค่อยชัดเจนเลยนะโพสโอ้โหนางเมียก็คงจะแหม ช้ำชอกละ
อย่าอย่าอย่า
สอกกลับไปยี่สิบเขี่ยขึ้นมาอีกกลับเช้านะช่วงนี้นะอาจารย์นะ
อย่าเคลียร์อย่าเคลียร์
อ่า ค่อยๆไปไหนก็ได้อาจารย์แต่อย่าอ้างว่ามาบ้านผมนะบอกไว้ก่อนไหล
พี่ออฟอย่าเคลียร์ ไอ้คิด
นะจิ๊บนะไม่เกี่ยวกับพี่นะจิ๊บนะผัวมึงก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มแหละช้าไว้เอาละสวย ไหลกลับไปสิบห้า
พี่ออฟไม่เป็นอันเตะแล้ว
เอาไว้เอาไว้ ไหลโจ๊ก ไหลปังโอ้โหเว้ยยังไงหลวงตาวันนี้ไม่ค่อยดีเลยเออไฟเปล่า ไปกลับไปสี่ไฟเปล่าในโอ๊ต แปดนาทีผ่านจานใบเดียวขอลูกเดียวจานอย่าได้เปลี่ยนท่าเยี่ยมศีรษะในออฟสี่ร้อยแต้มโอ้โหเวลาดีแต้มเฉียบเลยผู้ชมไฟเปล่าเริ่มดีแล้วครับเหมาะที่จะมาเชียร์มาชม
น้องดาวแข่งวันน้องดาวแข่งวันพรุ่งนี้ค่ะ
สิบคะแนนครับนะเปียก
น้องดาวแข่งวันพรุ่งนี้นะคะ
น้องดาววันพรุ่งนี้นะครับแฟนๆน้องดาวอ่าแฟนน้องดาวนะผู้หญิงนะคณะสี่รอบชิงชนะเลิศประเภทมือใหม่ก็พันสามแปดสิบห้าอยู่อันดับหนึ่งเอาดับสิบคะแนนนะเปียก
หัว
หัวหมายเลขเจ็ดเต็มตะวัดแสงสวัสดิ์นี่คำวอดในวงการตะกร้อมานานโอ้โหสิบห้าแต้มไหล
ไหลเต็ม
เต็มครั้งสุดท้ายไปแล้วไว้สี่ร้อยสามสิบห้า เอาละวัดสองไม่หยุดนะจันนะโค้งในอดไหลใจเย็นนะจันอย่าวู่วามอย่าวู่วามไม่ต้องรีบเอาละวะสี่ตั้ง
วันนี้อบตมา
ไฟเปล่าใช่ไหม
ไฟเปล่า
หมายเลขหก
ไฟเปล่า
เอาละได้แต้มโอ้โหวันนี้เอาละช้าไหมไฟเปล่าในโอ๊ตสิบห้าแต้มเต็มโอ้โหไว้โอ๊ตไว้
เต็ม สวัสดีค่ะอบตสนธยา
แม่ ไอ้หมายเลขหกหลวงตาหน่อยไอ้โอ๊ตก็ไปเงี่ยนที่ไหนมาวันนี้เข้าชิบหายเลยโอ้โห
เต็ม
เต็มครับสุดท้ายยงแล้วครับอีกสามทีมเดือดร้อนผมบอกเลยเอ ปักเข้าไปยี่สิบมาแล้วจ้าสมราคานักกีฬาทีมชาติจ่าสิบเอกนพดลคงแถวทองครั้งที่สอง มาแล้วจ้าใบเดียวเลิกฟ้า ปัก แปกลับไป ค่อยๆห้าร้อยยี่สิบโอ้โห เก้านาทีกับอีกสิบวิปึ๊บขาไว้เกือบเกือบสิบนาทีห้าร้อยยี่สิบโอ้นี่มันเป็นสถิติประเภทก่อผู้ชมไล่
ใช่ค่ะเตะตาม เตะตามแต้มค่ะ
สิบห้าคะแนนครับห้าสามห้าเพชรสยามผู้ชมหรือว่าเพชรน้อยสุขเกษมอ่าขยับขยื่น
พรุ่งนี้สุวัสสุวัสด์ก่อสร้างคณะแรกนะคะ
ข้างบวกปื้อ ไฟบวงวันพรุ่งนี้สุวัสดิ์ก่อสร้างนะครับคณะแรกหกโมงสี่สิบห้าคณะแรกจับเวลาผู้ชมคณะสองชมรมตะกร้อนนทบุรีคณะสามทีมบางแก้ว เอาละสอง คณะ ที่สามนะผู้ชมนะบางแก้วนครปฐมคณะสี่โอ้โหผมน่าดูครับ
คณะ คณะแรกเริ่มหกโมงสี่สิบห้านะคะ
เข้ามาแบบ บอกเลยผู้ชมแต่ละจังหวัดมาปะทะกันโค้งหลังครับในโอ๊ตอีกยี่สิบหมายเลขหก
คณะแรกเริ่มหกโมงสี่สิบห้า
เอาละได้แต้มโค้งหมายเลขหกครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่งโอ๊ตสองใบฝา ปักน้ำเงินหันแล้วจ้าฝาปัก ดูแต่ละดอกผู้ชมไหล เอาไว้ออฟลอยไว้เพชรจัดสิบห้า ข้ามกันไปหมายเลขสอง ดักหน้าเท้าไว้ สองเยี่ยมโค้งเรียบร้อยครับครั้งที่สองหมายเลขหกมาไว้โอดไว้
รอบชิงรอบชิงประเภทมือใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
เริ่มดีเริ่มดีห้าร้อยเจ็ดสิบห้าโค
รอบ้ชิงประเภทมือใหม่คืนพรุ่งนี้นะคะ
ง โอ้นิ่มนวลผู้ชมโค้งหลังหมายเลขสอง
เต็ม
เต็มไปหมายเลขสี่มาแล้วไว้ยาวไปยาวไป ห้าร้อยเก้าสิบห้าอีกสามสิบ เอาแล้วว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลแม่ลูกพี่ยิ้มเลยนะเปียกยิ้มแฉ่งเรียบร้อย อย่าตะบึงวันนี้ล่ะ วันนี้ดูเอาเองอีกสามทีมสอง แต่ละคณะผู้ชมสิบห้าคะแนนครับหมายเลขหนึ่งได้แต้มแต่ละทีมมีนักกีฬาทีมชาติเสียบทุกคณะผมบอกเลยชุดนี้มีเบอร์สี่ห้าขยับ หมาบ่วงเบอร์สิบห้าคะแนนครับหมายเลขหนึ่งเริ่มขยับขยื่นกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเบอร์ดี้หรือว่าเนสกาแฟหนึ่งในใจคุณผู้ชมมาแล้ว
ม้าบวก ม้าบวก
แล้วมาแล้วผู้ชมหมาบ่วงหมายเลขหนึ่งหลวงตาหน่อยพอถกสบงมันต้องส่งพลังอย่างนี้
สามทีสามลูก
อ่า เอาไว้เอาไว้ผู้เฒ่าผู้แก่ดูเอาเองสิบห้า
สี่เที่ยวสี่สี่ลูกติด
รักใครชอบใครเชียร์ใครสี่ลูกติด
สี่ลูกติดแล้ว
ลูกที่ห้าปรบมือหน่อย
อ้อ เต็ม
โอ้โห ไรเต็ม โอ้โหแม่นจริงผู้ชม
แชร์ให้แล้วขอบพระคุณมากเลยค่ะ
เออเป็นไงนะเปียกเป็นไงอะโธ่คอยไม่คอยจะลงอ่ะแบบเนี้ยติดโน่นติดนี่ตลอดเล่นตัวหน้าดูนะเปียกนะเออขยับมาเอาละของหลัง
ท่านใดที่แชร์ให้แล้วขอบพระคุณมากเลยนะคะ น้องคนนั้นมายัง น้องคนใส่บาตรมายัง
ให้ยืนยิ้มเลยทีนี้ยืนยิ้มเลยเตรียมตัวนะผู้ชมนะพวกเราอย่าเพิ่งกลับอย่าชุดนี้เลิกเราใส่บาตรพร้อมกัน อ่า ของหลัง มาแล้วจิ๊บเป็นไงจิ๊บเตรียมไว้เลยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วใส่บาตรพระใหม่ด้วยกันอ่าสองยี่สิบสองค่อยๆ
น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ
แต่เมื่อกี้มาถึงโค้งหลังยี่สิบจิ๊บบอกว่าพี่สนเนี่ยอย่าลืมนะเล่นหลวงตาหน่อยหน่อยเดี๋ยวหนูจะใส่บาตรสักหน่อยเอาละข้ามไว้ จิ๊บนะไม่เกี่ยวกับพี่นะจิ๊บนะโค้งหลังยี่สิบสิบสามนาทีเจ็ดห้าห้าโอ้โหมันเตะหรือมันป้นกันไว้เนี่ยเออโอ้โหอะไร
น่าเสียดายค่ะใครไม่ได้ชมวันนี้เสียดายนะคะประเภทเสียบกอนะคะวันนี้นะคะ
ข้ามกลับมา เอาละช้าไว้ แม่วันนี้เดาไม่ถูกว่าใครจะได้แชมป์
ประเภทมือใหม่ ประเภทมือใหม่ชิงพรุ่งนี้นะคะ
แต่ชุดนี้มาดีเหลือเกินผู้ชมสมราคาครับ
วันนี้แข่ง ทั้งสี่คณะ
สี่ไฟไม่แพ้เลยผู้ชมขอเสียบกอนี่แหละ
ฝีมือพอสูสีกันเลยนะคะ
เอาละตั้ง
บอกไม่ได้นะคะใครจะชนะใครจะได้แชมป์นะคะ
ไฟบวกมือยี่สิบห้า ครั้งที่สองหมายเลขสามได้แต้มเพชรลุยนะนะเพชรนะขยับไฟบวง ข้ามกันไปในออฟโอ้โหหน้าเข้าผู้ชมสิบสี่นาทีเจ็ดร้อยแปดสิบโอ้โหสิบสี่รอบโค้งใบเดียวนะเปียกมา ฝา เยี่ยมโค้งเป็นไงโค้งมาโค้งไปจะไปยากอะไรไฟบวง ได้นะเพชรนะสองใบแปดร้อยอีกสองลูก ไฟบวงใบเดียว เอาละข้างห่วง